อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องตามกันเป็นภาพของการช่วยเหลือคนในชุมชนค่ะ หลายชุมชนเนี่ยเชื่อว่ามีภาพของคนอยู่รวมกันที่นับถือหลายศาสนา มีหลายชาติพันธุ์นะคะ จุดหนึ่งที่มีรายงานเข้ามาที่เห็นชัดเลยว่ามีคนหลากหลายอยู่รวมกันคือที่เชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชม ทีมมุสลิมเชียงใหม่นะคะ เป็นทีมที่อยู่ที่ช้างคลานค่ะ ปักหมุดว่าหลังจากที่มีการประกาศของคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดเชียงใหม่ ว่าพบคลัสเตอร์ในพื้นที่ ย่านช้างคลานก็มีการประกาศเป็นพื้นที่เฝ้าระวัง แล้วก็มีการเร่งตรวจหาเชื้อเชิงรุกอย่างต่อเนื่องนะคะ จุดนี้ค่ะในภาพจะมีคนทั้งมุสลิม คนไทยพุทธ แล้วก็ชาวคริสเตียน อาศัยอยู่ใกล้ๆกันนะคะ เขาก็พยายามสนับสนุนช่วยเหลือกันทั้งเรื่องข้าวปลาอาหาร แล้วก็ของใช้จำเป็นค่ะ เพื่อให้คนที่จำเป็นต้องกักตัวเวลานี้มีความพร้อมและสามารถไปต่อได้ แต่ทำงานทั้งหมดนี้ปันของทั้งหมดนี้ผ่านโมเดลรถปันสุขค่ะ ชวนคุณผู้ชมไปดูจุดพิกัดตรงนี้กันหน่อยนะคะ มีความสำคัญในการอธิบาย เพราะจะเห็นความหลากหลายของคนที่อยู่บริเวณนี้ค่ะ นี่คือพื้นที่พิกัดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นเส้นสีเขียวเล็ก ๆ ตรงนี้นะคะ ตรงยาวๆเนี่ยค่ะ ถนนช้างคลานความยาวของเขาประมาณเกือบ 4 กิโลเมตร แต่ว่าเต็มไปด้วยความหลากหลายทั้งชุมชนมุสลิมไทยพุทธคริสต์และศาสนาอื่นๆค่ะ ด้านบนใกล้ดิฉันตรงนี้ค่ะ พิกัดสีเขียวหมุดตรงนี้คือมัสยิดบ้านฮ่อนะคะ ใกล้กับมัสยิดบ้านฮ่อหมุดสีม่วงๆเนี่ยค่ะ วัดอุปคุตค่ะ มีมัสยิดมีวัดนะคะ และบริเวณโดยรอบตรงนี้ยังมีอีกหลายวัดค่ะ จุดด้านล่างที่คุณผู้ชมเห็นในพิกัดสีเขียวตรงมือดิฉันนะคะ ก็คือพื้นที่ของชุมชนชาวคริสเตียนนะคะ เพราะว่าจุดนั้นมีอาสนวิหารพระหฤทัยเชียงใหม่ มีพี่น้องชาวคริสเตียนอยู่ตรงนั้นนะคะ และบริเวณนี้ก็คือพิกัดของไนท์บราซ่าเชียงใหม่ จะเห็นความหลากหลายในพิกัดของย่านเศรษฐกิจ และย่านที่มีคนอยู่หลายศาสนาด้วยนะคะ เป็นย่านเก่าแก่ค่ะ เคยเงียบเหงา แต่ว่าก็มีความพยายามในการกู้ชีพย่านนี้ขึ้นมานะคะ แต่พอเจอคลัสเตอร์เข้าไปหลายร้านปิดตัวได้รับผลกระทบกันหมด ดังนั้นต่างศาสนิกต้องมาช่วยกันค่ะ
ช้างคันเรานั้นดูเด่นเป็นสง่า
อัสสลามุอะลัยกุมครับการที่เราแจกจ่ายถุงยังชีพนะครับ มันก็คล้ายกันกับการที่เราแบ่งปันอาหารนั่นแหละ เรามีการทำงานยังไงนะครับ บางครั้งก็เดิน บางครั้งก็ขี่รถนะครับ ในตอนนี้เนี่ยก็ ใช้รถยนต์ด้วยนะครับ เพราะว่าได้ของมาบริจาคมาหลายชุดนะครับ เป็นของ ชุมชนชาวคริสเตียนนะครับ ซึ่งเฮียน้อยชาตรีก็เป็นคนประสานงานนะครับ ก็ ช่างเป็นอะไรที่ดูแล้วอบอุ่นมากนะครับ เพราะเฮียน้อยเองก็เป็นชาวพุทธนะครับ ก็ ประสานงานกับชาวคริสเตียนมาช่วยกับมุสลิมเรานะครับ ดูช่างเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่น ถ้าเราจะมองในมุมมองอบอุ่นนะครับ ช่างสวยงามครับ
ไปเรียมก่อนเลย อันนี้ปลาเลียมอ่ะ ไปเรียม ลูกเหลี่ยมก่อน ไล่มาไอ้มาร์คแม็ก
เอานะครับรักกันจริงนะฮะ ดูจากการทำงานแล้วจะเห็นได้เลยนะครับ ทุกคนออกมาช่วยกัน มาช่วยกันช่วยกัน และความสุขจากการแบ่งปันการแชร์ริ่งกันนั้น มันสวยงามเพียงใดนะครับ ยังไงเราจะผ่านวิกฤต ครั้งนี้ไปด้วยกันครับ
ขอบคุณการรายงานจากทีมงานมุสลิมเชียงใหม่ช้างคานด้วยนะคะนักข่าวพลเมืองของเราที่รายงานเข้ามาค่ะเขาบอกว่าในนามทีมเรารักช้างคาน CK เนี่ยจะทำหน้าที่ส่งต่อความช่วยเหลือแบบนี้แล้วก็จะรายงานเข้ามาเรื่อยๆนะคะ